มันคือรถที่เกิดมาฆ่า M3 Z4 หรือแม้กระทั่ง GTR นั่นก็คือเจ้า Toyota Corolla Altis 1.8 ES Sport และมีฉายาชื่อรุ่นย่อยของเขาเนี่ยเขียนว่า Nürburgring Edition ผลิตปี 2015 รถรุ่นนี้ต้องเล่า story แบบนี้ครับ ว่าได้ทำการแข่งขันในสนามที่โหดที่สุดระดับโลกที่ประเทศเยอรมัน ประมาณ 73 โค้ง รถที่แข่งทั้งหมดเนี่ย 196 คัน และรุ่นนี้ได้อันดับที่ 6 มาครอบครอง โดยฝีมือคนไทยในการขับนะครับ นี่โหดมาก คือสนามเนี่ยต้องวิ่งระดับ 24 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้รางวัลนี่ และรุ่นนี้วิ่ง 24 ชั่วโมงมาแล้ว ฝีมือคนไทยในการขับ ได้ตัวมาแล้ว ผ่อนนะ คันนี้นะ ผ่อนเดือนละ 7,000 และได้ story รถระดับนี้ครับ ดูตัวรถกันเลย เลขไมล์น้อยด้วยครับ 130,000 โลเท่านั้น ออปชั่นมี paddle shift ให้ หน้าจอมีกล้องถอย มี map มาให้นะครับ ในหน้าจอแล้วก็ดูเบาะดิ เป็นไงเบาะมีความสปอร์ตนะครับ บ่งบอกว่าเฮ้ยมันไปขับระยะไกลมาที่สนาม และดูด้านท้ายของเขานี่ ตัวรถติดสปอยเลอร์มาให้แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์1,800ตัว ES Sport นี่ครับนี่โลโก้ ES Sport มีให้ มีพื้นที่เก็บสัมภาระได้ ใช้งานในเมืองได้สบายครับ และดูยางอะไหล่เขานะ นี่เป็นล้อแม็กนะครับ ทุกคนไม่ได้ยางอะไหล่แบบล้อกระทะกิ๊กก๊อกนะครับ เดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อว่ามันอึดมันถึกมันทนจริง ๆ มันขับ 24 ชั่วโมงมาดูห้องเครื่องกัน คือขับ 24 ชั่วโมงในสนามที่โหดที่สุด เรียกได้ว่าฝีมือคนไทยในการขับขี่นี่ต้องอย่างนี้เลยนะ และสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ขับได้ 24 ชั่วโมงตลอดนะครับ เนี่ยนี่เลยเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับ อยากแนะนำครับ เพราะรถผ่อนไม่แพงราคาเต็มคันนี้นะครับ อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเอง ตกผ่อนเดือนละ 7,000 บาท ออกรถคันนี้ใช้เงิน 99 บาท story ขนาดนี้มาอยู่ที่ร้านเราแล้ว ถ้าสนใจทักหาไอซ์ได้เลย และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามให้หน่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย